เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พี่น้องเกษตรกรชาวนา เช็คบัญชีมีเงินโอนเข้านะคะ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอนให้แล้ววันนี้ประกันราคาข้าว งวดที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ชาวนาที่ได้รับสิทธิ์อย่าลืมเช็คเงินเข้าบัญชีด่วนนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะ อย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะนายอุดมศรีสมทรงรองอธิบดีกรมการค้าภายในได้อัปเดตว่าคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต หกห้าทับหกหก งวดที่ ยี่สิบสี่ นะคะสำหรับเกษตรกรที่แจ้งวันคาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบสี่ มกราคมนะคะโดยรายละเอียดมีดังนี้นะคะข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่มีราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งศูนย์ บาท พี่น้องเกษตรกรจะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ สี่ร้อยแปดจุดเก้าศูนย์ บาทนะคะ ชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ หกพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดสี่ศูนย์ บาท ข้าวเปลือกปทุมธานีมีราคาเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยแปดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง บาท พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งร้อยสิบจุดสองแปด บาทนะคะ ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด บาท ข้าวเปลือกเจ้ามีราคาเกณฑ์กลางตันละ เก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสี่สี่ บาท เกษตรกรจะได้รับการชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก บาท ชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ สามพันหกร้อยสี่สิบหกจุดแปดศูนย์ บาท ข้าวเปลือกเหนียวเกณฑ์กลางตันละ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยสิบแปดจุดเก้าแปด บาท สูงกว่าราคาประกันที่ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท จึงไม่มีส่วนต่างชดเชยในงวดนี้นะคะ และสำหรับข้าวเปลือกหอมมะลิไม่มีราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง เนื่องจากสิ้นสุดฤดูการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ ทั้งนี้ ทั้งนี้ธกสจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาที่ได้รับสิทธิ์งวดที่ ยี่สิบสี่ ในวันนี้ก็คือ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ